ใช่เดี๋ยว สำหรับสำหรับคนใหม่แล้วกัน สำหรับคนใหม่ที่ ยังไม่เคยปฏิบัติ เดี๋ยวครูบาจะแนะนำ แนะนำการปฏิบัติให้ ให้โยมได้เอาไป ปฏิบัติกัน จริงๆแล้วการการปฏิบัติ มัน คือการมาเรียนรู้ มาเรียนรู้อะไรล่ะมาเรียนรู้พฤติกรรม ของความนึกคิดปรุงแต่ง อารมณ์ความพอใจไม่พอใจ ทุกอย่างที่เกิดขึ้นภายใน เนี่ยให้เรามาเรียนรู้ให้เรามาศึกษาตรงนี้ เวลา ความพอใจไม่พอใจ หรือทุกๆอาการที่เกิดขึ้นภายใน จะเป็นจะเป็นอะไรก็ได้ที่เกิดขึ้นภายในโยมอ่ะ ใช่ไหมล่ะ ให้โยมแค่รับรู้แล้วโยมอย่าไปตามเขา ทุกคนนะมีมีหมดแหละ แต่มองข้ามสิ่งนี้ไป การปฏิบัติ มันมันคือการเรียนรู้ภายในมันไม่ใช่เป็นการเรียนรู้ภายนอก ให้มาเรียนรู้ภายใน เนี่ยนั่งอยู่เนี่ยมีความพอใจไม่พอใจ อะไรเกิดขึ้นภายในมีความวิตกกังวลหรืออะไร แล้วแต่แต่ละคนอาการจะเกิดไม่เหมือนกันแต่ ให้เราเรียนรู้ เอาแค่รับรู้อ่ะ อ่าเอาแค่รับรู้พอ ความไม่พอใจเกิดขึ้นปุ๊บเราแค่รับรู้ เอาแค่นั้นพอแล้วจะมีตัวปรุงต่อจากความไม่พอใจอีก จะเป็นเสียงพูดเสียงพากย์ วิเคราะห์อะไรก็ตามเอาแค่รับรู้พอ มันจะได้แยกกันระหว่าง ผู้รู้กับสิ่งที่ถูกรู้ ใช่ไหมล่ะความคิดหรืออาการใดๆก็ตามที่ที่เกิดขึ้นภายในเราแค่รับรู้เท่านั้นพอแล้วอย่าไปทำอะไรกับเขา แล้วพอเราไม่ทำอะไรกับเขาเขาจะแสดงความเป็นธรรมชาติให้โยมเห็นเอง คิดเองเออเองกลับกอกเอง ตั้งอยู่เองสลายไปเอง ถ้าโยมเห็นสิ่งนี้ขณะจิตหนึ่งถ้าโยมเห็นสิ่งนี้ใช่ไหม ในเมื่อเห็นปุ๊บ แล้วมันจะปล่อยสิ่งนี้เลยมันมันเห็นด้วยมันมันเห็นมันมันเห็นด้วยปัญญาภายในว่าสิ่งนี้คือธรรมชาติอันหนึ่ง เนี่ยซึ่งมันทำงานเองมันคิดเองมันเออเอง ของมัน ในเมื่อเห็นสิ่งนี้ปุ๊บเราจะปล่อยสิ่งนี้เลย แล้วเราจะออกมาจากโลกของความนึกคิดปรุงแต่งทันที เนี่ย เพราะว่าเราทุกข์อ่ะ ใช่ไหมที่ครูบาครูบาชอบย้ำว่าแก่นของศาสนา สอนเรื่องทุกข์และวิธีพ้นทุกข์ ใช่ไหมโยม เราคนพุทธอ่ะเราเราต้องเข้าใจนะว่าศาสนาสอนเรื่องอะไร แกนแกนของศาสนาเลยก็สอนเรื่องทุกข์และวิธีพ้นทุกข์ แล้วคราวนี้ทุกข์แล้วมันคืออะไร ใช่ไหมโยม ทุกข์มันคืออะไรล่ะทุกข์มันก็คือความพอใจไม่พอใจความนึกคิดปรุงแต่งความมโนอะไรต่างๆเนี่ยคือตัวตัวทุกข์ ให้เรามาเรียนรู้ทุกข์เวลามันเกิดขึ้นเราแค่รับรู้แล้วอย่าไปยุ่งอะไรกับเขา เนี่ยพอเราแค่รู้ใช่ไหมเราไม่เข้าไปปุ๊บเราก็จะอยู่อยู่เหนือสิ่งพวกนี้แล้ว เนี่ย พอเข้าใจไหมโยม อ่า นั่นแหละลองลองเอาไปปฏิบัติดู เพราะสิ่งพวกนี้มันเกิดขึ้นกับตัวโยมนี่แหละ มันมีกันทุกคน แต่เรามองข้ามสิ่งพวกนี้ไปหมด อ่า มันก็เลยพอใจก็กู ไม่พอใจก็กูโกรธเกลียดก็กูทั้งนั้นเลยเราไม่เคยถอยมาดูสิ่งพวกนี้ ถ้าเราถอยมาดูสิ่งพวกนี้เราจะเห็นว่าสิ่งพวกนี้มันมันเป็นธรรมชาติอันหนึ่งเท่านั้น อ่านั่นแหละลองดู ก็ เทวัง <laughs> ประมาณนี้นะโยมลองเอาไปสังเกตดู